พี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ พอผู้ใดอย่างเนาะ อาจารย์เพิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับโอ้ย
โอ้
มันบ่ได้
อัน
อันอันยัง
แสงทองตัวนี้ไหม
เนี่ย
งอหน่อยงอหน่อย
มาหน่อยโอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องของ
เอาแล้วครับผมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เพิ่นมาแต่มาเรียนออกกำลังกายมาพ่อน้องสาวคนนี้
โอ
พ่อพ่อ้น้องสาว
โอ้ ย
เกือบยี่สิบปีอยู่นำกัน
ปาด
เงินครับ
เข้าไปอยู่พร้อมกัน
แสดงว่าเขายื่นเกิดนี่เนาะ อายุยืน
เอาวันห้าน วันห้าตอนอยู่ใน YouTube คือเขาแถววันห้าเขาเห็นยังสีคือ
เออ จังว่าแบบเป็นนุ่มๆเลยเด้ครับพี่น้อง
ว่าตอน อยู่ใน YouTube เอ้า
แม่น
โซแห้งเขา
แม่น
โซ่ว่ะ
แห้ง แมนแต่ว่ามาเห็นตัวจริงเนาะค่ะ
ไปทางไหนต่อไหม
มื่อนี้ร้อยกว่าโลเขาอยู่ไสนี่
หวยหวยหวยทับท่าน
หัวทุกท่าน
โอ้ ถ้าอยู่กันหวยทับท่านหวยทับท่านลบกัน
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว บ่อยู่เอาบ่อยู่เลย
เอาแล้ว ปล่อยหมุกแต่เสาเลย
จะลายคอยอยู่เด้อฮะคือเก่า
ครับอยู่ดี
นี่ครับพี่น้อง
ฮ่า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 
อยู่ไสบ้านมองย่ำย่ำพักวงอยู่ไส
ย่ามหากับเป็นงานแม่ เราก็มีส่วนปากค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
อยากจะขอบคุณค่ะ
มือมือแรกเล่นอยู่ไสยเพิ่ง
ทางเวทีครับ
อยู่ไสเวทีบ่สถานที่เล่นวะ
ที่อยู่สนามหญ้าครับ
อยู่สนามหญ้าโบยเดือ
นี่ใกล้ๆกันนี่
อ๋อใกล้ๆกัน
สองล้อนี่แม่
สองโอ้เรียนมาติเนี่ยว่างั้น
แล่นมาแล่นออกกำลังกายื
อ อครับ
แล่นออกกำลังกาย
ได้เห็นตัวจริง
ขอบคุณครับเงาะมันบ่
ครับผม
เป็นตลกปะลูก
แม่นครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอด สู้ๆสู้ๆ
เขาก็เข้ามาปีแรกเขาก็เข้ามาปีแรก
เท้าเท้าแล้วพ่อเนี่ยเท้าแล้ว
ผมผมก็ติดตามเด้ผมติดตามพ่ออยู่เด้
หมอฝากอัน ฝากน้ำเน
เอาเอาแม่
พี่น้องเอ้ยช่องยังของลูกกัน
เงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ
อ่าพี่น้องเอ้ยฝากฝากเด้อฝากโลกของเผือกไว้น้ำงอนหน่อยแล้วเพื่อน Official เนี่ย
นี่โอ้นี่ละเลือกลูกของเพิ่งเนี่ยผมติดตามมาแต่ผมมันได้เข้ามาพี่
โลกของเผือกลาอยู่บ้านไหน
ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้
เอาอยู่เมือง
อำเภอจตุ
เอาเต้
แม่นครับ
เงยอยู่จัตุเตียวนี่
แม่นครับพ่ออยู่พ่ออยู่ไส
พออยู่สีผู้เขาตัวพอมาดูตัว
บ่
มาจากคนหลายอยู่จตุตอนก่อนเปิดลาแล้วก็มีครอบครัวอยู่จตุ
อืม อ๋อ
อยู่บ้านหยังจตุ
จตุอยู่ตำบลเมืองหงส์อยู่อำไอ้อยู่ตำบลเมืองหงส์บ้านโคกกลาง
โอ้อยู่เมืองหง โอ้เมืองหงเมืองหงมองไปบุญไฟรู้ๆตัวนี้
แม่นครับ
คนหลายปานใดมาขึ้น
หลายเด้พ่อ
บอก
หลายหลายหลาย
คนดำดำก็ขุ่นๆอะไรกันอย่าง
รถไอ้ รถไอ้พระเอกฮอดฮอดดี้
บอก
แม่น
ครับโชคดีครับง่วงง่วงกระจอดเด้อ
เพิ่นคือสิ
อย่าฝืนครับ
เพิ่น เพิ่นคือสิคิดฮอดกันแรง บ่บ่ได้พ้อกันจักปีแล้ว
หลายปีแต่เรามาอยู่เลยก่อน
บ่
ไม่ได้พ่อเจ้าเลย
อ๋อแต่พ้อเที่ยแรกเลย อืม
พ่อจะเรียนครับ
ครับ
แต่ในค่ายทหารอย่างเขาเจ้าเขาเจ้าก็บอกเรียนอยู่หรอกเรียนได้ป้าเรียนได้
อ๋อ
พ่อมักเรียนออกกำลังกายช่วง
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนจั่งไปเด้อ
อย่าลืม ครับโอเค
<laughs> เป็นจั่งใดพ่อเขาอยู่ในประถมก็สำบายดีเนาะพ่อเนาะ
สบายดี
สำบายดี
ปกติถึง
พ่อพ่ออายุจักปีแล้วพ่ออายุจักปีแล้ว
พ่ออีกสามปีพ่อกับมีเงินเดือนกินนะนี่
สิหกสิบแล้วบ่
ห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดเต็มแล้วห้าสิบแปดอย่างห้าสิบเก้าเขา
ฮะ อ๋อ
หกสิบก็กินเงินเดือน
โอ้ เอา ไปแล้ว
ครับ
บ๊ายบายนี่
ท่าน
พ่อพ่ออยู่จังหวัดใดก่อนจังหวัด
บ้านเกิดพ่ออยู่อุบล
อยู่อุบล
อยู่อุบลอำเภอตะการ
อำเภอ อำเภออำเภอหยังก่อน
กันใหญ่ อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลพากันใหญ่มา
จักร อ๋อ
เป็นยังไงพาใหญ่มาอยู่ สีชมพูมันต่อเขตระหว่างเมืองเลย ซึ่งเมืองนี่เป็นอำเภอสีชมพู
อ๋อ ครับ
วัดขอนแก่นไปทั้งคุณกับพยายามบอกวัดถ้ำแสงธรรมบ้านพ่อมีสี่ถ้ำมีหม่องเที่ยวหม่อง
อ๋อ ครับครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับโอ้โลกของเปิงวันนี้มีโอกาสพ่อยูทูบเบอร์มีแต่สุดยอดฝีมือเลย
ครับผม ฝาก ฝากฝากช่องหน่อยๆหน่อยด้วยครับฝาก
ผม
พ่อนี่สิฟ้าน้ำโลกกันนะ
มาฝากอย่างไรผมลูกจะฝากน้ำพ่อก่อนนี่
<laughs> เนี่ยแหละผมผมติดตามมาจะ ได้เกือบปีแล้วมั้ง
ว่าเห็นเห็นยินมา
ปี ปีกว่าๆแล้ว
ไม่ได้ลงสองอาทิตย์แล้ว
ลูกของเพิ่งเนี่ย
เฮ้ย ตั้งแต่เล่าตีกวางให้บุญ
เอออัน
เห็นอยู่ตัวนี้
เติ้ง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 อยู่บน
โอ้ยหาเอาเนาะ
ไม่ได้ลงสองอาทิตย์แล้วช่วงนี้
เห็นเห็นสุเห็นสุหมองสุวรรณนั่นล่ะอีพอดีพิษหมดน่ะ
บ่ได้เล่น
แม่อยู่
เป็นเบิด
เมื่อวานในพินตัวใหม่เมื่อวานนี้
เหมือนในพินตัวใหม่
ในของผู้ใดวะ
พินพินโบราณไปของของอาจารย์มาไล่ท่องเสียงพิน
เก่าแก่
สุดยอดเลยนี่บ่มีกีซัดเข้าไปนี่นิดแอนแซนเลย
แม่นบ่พ่อ
นะครับแล้วส่งหอดไม่กาด
บ่
มันนี่พวกกับร้อยเอสสิไปเอาทั้งพินเนาะ
พ่อยับเข้ามาก่อนเพียง
ไม่ยานหรอกลูก
เอออบตอบตอยู่ไสอบตอบตไฟ
รออยู่คนเราภาคยนค่ายทหาร
อ๋ออีพ่อ
ทหารหลายหลายทหาร
แน่
บ่แน่เอาละเด้บ่ได้ อันอีอีพ่ออบตไหม
คนเราอยู่ไหนใกล้ๆกันนี่พ่อแล่นมากเลย
อื ม ติดตามสู่ทุกคนครับ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณอันนี้มันยังก่อนนี่
ครับ
อันนี้ช่อง
โลกของเพิง
อันนี้ บ่คำว่าลูกของเพิ่นนี่ผม
จะให้ลูกฝากน้ำเนี่ยฝากช่องเนี่ยของ
เออของลูกมียังก่อน
อันพระผมอยู่ไส
ผมมันเป็น ตองลำเพิ่น Official ครับว่า
อืม
ฉันต้องลำเพิ่น Official
โอ้ยมีแต่มีแต่ผู้เฮ็ดเป็นๆเนาะพ่อเลยเห็นมาเคมาขามาลงตรงเต้งไปทั้งที่ผู้เดียว ตัดก็บ่เป็นเด้
นี่แห้งสมครับอืม
<laughs> ธรรมดา
ตัดบ่เป็น
ผู้เฒ่า
ตัดใจแห่งตัดยากบัดนี้
นี่บ่อนนี่แหละมันตัดยากอะ
เนาะ
เอ้า
อุ้ยใส่คือเกือบมันไหนคือ
ป๊า ด
เกือบบูดเปีย
มึงไว้เกิดหนังตัวเนี่ยครับ
อัน แม่นเบิ่งเบิ่งขี้ตมพี่น้อง
คนน่ะเต้นเต้นจนว่าเลี้ยวเบิด
มาแม่ขาคนหรือขาหยังน่ะ ขาหมู
เออช่องโลก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้บอกเองนะขาหมูนี่
ติดตาม
ช่องโลกของเพิงฝากพี่น้องน้ำแน่พ่อได้หอยได้แขนน้ำลูกน้ำเต่านี่แหละผู้เฒ่าเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นดอก
ว่าเป็นยังไงเป็นก็ลูกไปอีก
<laughs> อันงงๆเศร้าๆอยู่หั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นหยังก็บ่ได้งงๆเศร้าๆอยู่
ครับ
พอสิเรียนต่อได้บัดขอบคุณหลาย
เอาเอาพ่อเอาส่งกำลังใจให้ทีมงาน
ครับขอบคุณส่งให้พี่น้อง
ปฐมบันเทิงศิลป์
สู้ๆนำกันสู้ขู่สู้คนครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับผม
สาวน้อยลำเพิ่นเงินล้านเฮาก็ได้
ครับผม
ฝากปฐมบันเทิงศิลป์ไว้นะ
ครับ <laughs>
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
เอาพ่อ โชคดีโชคมันนะพ่อเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โอ้นี่
เอาอวยพรให้ลูกแน่
ให้ลูกได้ ห้าแสนซับไว้ไว้
โอ้สาธุ
ให้มันได้ผัวเร็วๆเพียง
พ่อเขาจะได้เจ็ด
ให้มันได้ผัวเร็วๆ
เฮ็ดหยัง
เจ็ดหมื่น
ครับผม เอาพอได้พอกันเด้อครับ
ครับผม
ครับผมมีโอกาสได้พอกันอีกพ่อ
มีหม่องซื้อกับข้าวกินบ่แทน
พูนพูนพ่ออยู่
ย่างไปเบิ่งกันนะ
อยู่ทางหนาเลยพ่อเลย ทางหนาเลยครับ นี่ครับยายเผิงเฮาครับยังร่างกายแข็งแรงคือเก่าครับพี่น้อง ยายเผิงแม่เผิง เห็นกันแล้วบ่เนี่ยเอาแล้วเด้อบ่เนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อใหญ่เพิง พ่อใหญ่แม่กู
<laughs> คือวางกัน
ยายดักแด้
ห้องห้องก็เห็นกันทีแรก
ไป
ไปผมเนี่ยผมติดตามมันมาตลอดเลยยายเบ้อ
เดี๋ยว
แม่นตอนเดได้ปีกว่าแล้วล่ะ ดีใจเบิด
อยู่น้ำกันแต่อยู่ในสยาม
อยู่ไสก่อน
ในสยาม พ่อเพิง
นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเกิดขึ้นอยู่
นี่นี่
รถแล่นน้ำทางนี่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 
เอ้ ย บ่เอาเอาให้จังไหนอีกนาทีเดียวนี่คือ <laughs> ให้ถามนะก็เมื่อยบ่มื้อนี้เมื่อยบ่เมื่อยบ่พอเมื่อยบ่
ฮะ โอ้หนักถึงหนักมากเลย
เหรอ เล่นเล่นใส่ฝุ่นบ่เนาะพอเนาะ
เนี่ยมัน
อืม
จืดเฉย
ของเรียอาจารย์ใจตัวนะหำ
อะไรครับ
อาจารย์ใจอย่าเพิ่นเราของท่าน
คือวางซั่น
เนี่ยอาจารย์ใจ
อาจารย์
เอออาจารย์ใจอาจารย์สมบัติ
นั่นจันบุตรติดตามกอติดสถานการณ์ของเราเนี่ย
<laughs> อาจารย์นั่งก่อน
จันบุตร เชฟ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 ประจำวงเลยครับ
<laughs> โอ้เชฟเชฟประจำวงเลย
เนี่ย
เทพกระทะเหล็กเนี่ยนะ
ดาลิงดาลิงว่าไงคือว่าดาลิง
ได้เลย นี่ครับผมเอ้าได้สันเขาไปครับนี่
นี่ครับเป็นไงกันรอสักครู่รอสักครู่ก่อนเปล่าต่อช่วงนี้ก็แล้วกัน
<laughs> พ่อบวช
โอ้ยเบาๆยังผมร้อนเดี๋ยวผมไปแล้ว
พ่อบวช พ่อบวช
ครับ
ได้สันเขาไป ได้ยังกินหรือเปล่า
ทำงานครับ
ของหวาน
นั่น
พยายามสื่อสารภาษากลาง สื่อสื่อสารคนน้อย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ